สวัสดีจ้า มื้อนี้ตุ๊กตามาเฮ็ดอันแกงฮวยไข่ใส่หน่อไม้ส้มนะจ้าพี่น้องจ้า เอาน้ำใส่ขั่วอันนี้ก่อนพี่น้อง มันสิไหม้หม้อเนาะ เอาเครื่องแกงเฮาลงไปนะจ๊ะ เครื่องแกงไอ้ตุ๊กตาก็สิมีหอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะจ๊ะ แล้วก็พริกแห้ง นี่นะจ๊ะ วัตถุดิบของเฮานะจ๊ะ ฮวยไข่ เดี๋ยวไปเอาไข่มาใส่ก่อน นี่จ้ะ วัตถุดิบของเรา เครื่องแกงให้หอมนะจ๊ะ น้ำเดือดๆ เฮาก็สิเอาฮวยไข่เฮาลงไปไอ้นี่เลยนะจ๊ะ อันนี้ฟรีซแข็งนะจ๊ะ นี่พวงไข่เฮา บ้านนอกอีสานสิเอิ้นฮวยไข่มันนะจ๊ะเนาะ อันนี้เขาจะเอิ้นพวงไข่นะจ๊ะ ไข่คน ไข่ไก่นะจ๊ะ เป็นไข่คน <laughs> โอ้ย ต้องเฮ็ดเครื่องคิดนำบ่ ไข่มันสิเอาไว้บ่เนี่ย มันแตกนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงไปคั่วก่อนนะจ๊ะ ก็เลยต้องแยกไว้เนาะ แล้วก็ฟรีซแข็งไว้แล้วเด้อล่ะพี่น้อง ยันก็แตก ลดลงไปสองสามอัน เป็นหยัง คั่วมันไอ้แห้งๆ ก่อนจักหน่อยนะจ๊ะ น้ำมันอยากแห้ง เฮาก็ค่อยหยอดเติมน้ำไปนำนะจ๊ะ ค่อยหยอดน้ำเติมน้ำไปนำ เดี๋ยวเอาไอ้หน่อไม้ส้มลงไปคั่วนำเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะหน่อไม้ส้มมันก็อยากสุกยากอยู่เนาะ หน่อไม้ส้มเนาะ ลงไปคั่วใส่นำเลยจ้ะ ผู้ใดมักส้มหลายก็ล้างออกจากน้ำนึงนะจ๊ะ หน่อไม้ส้มไผมักบ่นั่นก็ล้างออกหลายๆ น้ำนะจ๊ะ ลางคนก็บ่มักล้าง แกงใส่เลยนะจ๊ะ แล้วก็สิฉีกใบมะกรูดใส่นำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ใบมะกรูดแห้งนะจ๊ะ มันดับคาวจักหน่อย คั่วนี่มันได้สักพักก่อนนะจ๊ะเนาะ ให้มันไอ้นั่นเนาะ เติมน้ำลงไปเร็วหลายเฮาก็เนี่ย พวงไข่มันอยากออก กินมันอยากแห้งจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คั่วก่อนนะจ๊ะ ปรุงเครื่องกันนะจ๊ะ ตุ๊กตาสิใส่ผงปรุงรสด้วยจ้ะ ตุ๊กตาสิบ่ใส่ปลาร้าเนาะ แล้วหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มของเฮานี่ก็สิมีรสเค็มรสเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดกบ่ใส่เนาะจ๊ะ ผู้ลางคนมักก็แล้วแต่ใส่เนาะจ๊ะเนาะ ตุ๊กตาบ่ใส่ปลาแดกเนาะจ๊ะ เพราะว่ามันสิบ่เข้ากันกับหน่อไม้ส้มเนาะจ๊ะ มันสิเข้ากันคักโพด แล้วก็สิเติมน้ำ ใส่น้ำล้างครกลงไปเนาะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำล้างครกลงไป รอให้น้ำเดือดจั่งสิเอาไข่มาลงเนาะจ๊ะ น้ำหน่อยเนาะจ๊ะ เอาใส่อีกเนาะจ๊ะ โอเคจ้ะ พอประมาณ แล้วก็รอให้น้ำเดือดแล้วเราสิเอาไข่มาใส่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำเดือดๆ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเนาะจ๊ะ ไข่ที่ติดมานำพวงไข่เนาะพี่น้อง แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วจ้ะ แต่ว่าหน่อไม้ส้มเฮานี่จักหน่อยให้มันโดนๆ ก่อน เริ่มสิได้ที่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไข่ก็สุกแล้วนะจ๊ะ ซิมรสก่อนพี่น้อง ซิมรสก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชมคลิปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นครัวอีสานในต่างแดนนะจ๊ะ ชิมรสก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาผักมาโรย รสแกงหน่อไม้ส้มเฮาก็ต้องให้มันเข้มข้นเลยนะพี่น้องเนาะ ให้รสจืดๆ ไปนะจ๊ะ มันเป็นของหมักของดองนะจ๊ะ มันจะบ่ออกฮ้อนๆ เนี่ยจะได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวผักไปมาโรยกัน ผักไปเสียดาย แต่ว่ามีผักอีตู่นะจ๊ะ เป็นต้นหอมกับผักชีลาวจ้ะ แทนกัน เอ๊ะจ้าพร้อมเสิร์ฟมาเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อคนให้มันหอมๆผักก่อนนะจ้า ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วมาเด้อผู้ใดสิกินน้ำข้าวแลงนำกันเด้อจ้าเด้อ นี่แหละจ้ามื้อนี้เมนูของมันครัวอิสานนะจ้า เป็นเมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่พวงไข่เนาะจ้าเนาะใส่ห้วยไข่บ้านเฮานะจ้า แซ่บๆพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อมากินน้ำครัวอิสานเด้อจ้าเด้อนี่แหละจ้าวิถีชีวิตคนอีสานพลัดถิ่นนะจ้าไข่ก็แตกแล้วพี่น้อง โอเคจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆ